สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชม ช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรนะครับเทียบชน วิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตรให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ สูตรนี้ นะครับ งวดไหนนะครับที่ตัวเลขไม่ชนกันก็จับเป็นคู่ชุดได้ชุดเดียวแบบเน้นๆเลยนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าสูตรมันไม่ชนกันจับชุดเดียวกันไปเลยนะสมาชิกนะจับชุดเดียวกันล่างจะมาไหม ผมเห็น2สูตรนี้มันเดินดีทำโปรแกรมรันไว้ดู นะครับก็นำมาต่อยอดพร้อมแจกสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับถูกผิดอยู่ที่สูตรนะครับมีวิธีคิดวิธีทำให้ช่วงท้ายยังไงก็ฝาก นะครับ ดูให้มันจบด้วยนะครับ <coughs> เพื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับทำตามสูตรนะ สูตรที่1นะครับวิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักสูตรที่2วิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะครับอันนี้ก็คือผลออก นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ <coughs> เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง ถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยครับ <coughs> เอามาดูฮะงวดแรกนะครับสูตรวิ่งล่างเทียบชนกัน2สูตรตัวเดียวนะฮะ งวดแรกสูตรที่1ฮะได้เลข7ฮะสูตรที่2ก็ได้เลข6ฮะ งวดนี้ไม่ชนกันงวดแรกเลยนะครับผลออก6 7นะ สูตรที่1เลข7มาที่หลัก หน่วยล่างนะสูตรที่2เลข6มาที่หลัก10ล่าง นะครับก็เข้าฮะที่10หน่วยล่างนะชุดเดียวเลยนะครับ เพราะสูตรมันไม่ชนกัน อันนี้สูตรที่2นะครับ นี่สูตรที่1มาครบฮะงวดแรกสูตรไม่ชนครับ เอามาต่อกันงวดที่2ฮะงวดที่2สูตรฮะ สูตรที่1ได้เลข9ฮะสูตรที่2ได้เลข9มันชนกันฮะชนกัน ผลออก91นะครับ งวดนี้นะครับมาแค่ตัวชนนะครับก็คือ เลข9ที่นะครับหลัก10ล่าง นะครับถูกเป็นงวดที่1นะครับ มาต่อกันงวดที่2ครับงวดที่2สูตรวิ่งล่างสูตรที่1นะครับได้เลข4ตัวเดียวนะครับ สูตรที่2วิ่งล่างได้เลข6ตัวเดียวนะครับ ก็มันไม่ชนฮะจับชุดเดียวเลย4 6 6 4ไปกับพอดอก4 6นะครับ สูตรที่1ครับ4มาที่หลัก10ล่าง สูตรที่2 6ฮะ มาที่หลักหน่วยล่างอ่ะวันนี้ก็มาครบ ที่10หน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่3ครับ เอามาต่อกันงวดที่4นะครับงวดที่4สูตรที่1นะวิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักได้เลข6ฮะ สูตรที่2นะครับวิ่งล่างตัวเดียวก็ได้เลข6นะครับ ผลออก66ครับสมาชิกนะผลออก66ก็ งวดนี้มันชนกันที่เลข6นะสมาชิกนะชนกันที่เลข6เหมือนงวดที่2นี่เลยชนกันที่เลข6แต่ นะครับ งวดนี้ ตัวชนมาที่หลัก10แต่สำหรับงวดนี้นะครับมันออกเบิ้ลไงฮะมันออกเบิ้ล66มันก็เลยแบบมาครบเลยที่10หน่วยล่างนะทั้ง2สูตรเลยนะฮะ ออก66ฮะ ก็มาครบเด้อสมาชิกเด้องวดนี้ ออกเบิ้ลนะ ชนแต่ออกเบิ้ลก็มาครบฮะที่10หน่วยล่าง นะครับ มาต่อกันงวดที่5นะครับงวดที่5วิ่งล่างตัวเดียวชน2สูตรสูตรที่1ได้เลข4ฮะสูตรที่2ก็ได้เลข4ฮะ งวดนี้ชนกันนี่ครับผลออก4 4อ่ะมันชนกันแต่มันมาครบนะครับเพราะมันออกเบิ้ลอีกฮะ ครับ4กับ4ก็มาที่10หน่วยล่างครบเลยครับ ถูกเป็นงวดที่5ครับ มาแจ้งเตือนสมาชิกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับช่องแอดทรนักคำนวณ นะครับ ประกาศไว้นะครับให้สมาชิก นะครับใครนะครับ ไม่ให้ใครนะครับมาดูดคลิปนะครับ ไม่อนุญาตให้ใครมาดูดคลิปไปลงในเพจ Facebook ของท่านนะครับแจ้งไว้อีกนะครับสมาชิกนะผมก็จะแจ้ง 2-3 วันแจ้งครั้งหนึ่ง 2-3 วันแจ้งครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเพจ ของผมจริงๆผมมีเพจเดียวนะครับเพจ Facebook นะอันนี้พูดถึง เพจ Facebook ก็คือ ชื่อช่องของผมชื่อแอดทอนตำราพารวยแฟนเพจอันนั้นก็คือช่องของผมจริงๆนะครับช่องของผมจริงๆนะครับแต่คนที่ดูดคลิปผมไปเนี่ย ชื่อ มันก็ไม่ใช่แล้วฮะ นะครับชื่อช่องเนี่ยไม่ใช่ ให้ท่านสังเกตดูแบบนี้ฮะถ้าชื่อช่องอ่ะมันไม่ใช่ แอดทอนเหมือนตัวเนี้ยนะที่ผมจะเขียนกำกับไว้ในกระดาษแบบเนี้ยนะครับ ถ้าชื่อไม่ใช่แอดทอนนะครับอันนี้พูดถึงชื่อเพจนะครับท่านอย่าไปสนับสนุนนะ กด report ไปได้เลยนะครับ กดรายงาน ให้ด้วยนะก็จะขอบคุณสมาชิกด้วยสูตรนี้ ผมลงในช่องแอดทอน ช่อง YouTube ก็คือแอดทอนนักคำนวณเท่านั้นนะใครที่ดูดไปก็ นะครับไม่อนุญาตนะ <coughs> งวดที่ผ่านมาสูตรนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวได้เลข6ฮะสูตรที่2ได้เลข3ฮะงวดนี้ไม่ชนกันฮะออกพ้นออก6336ก็จับเลยฮะ นี่ ชุดเดียวเลยครับ63ฮะ ถูกฮะ เอางวดที่ถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนนะครับไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน เนี่ยวิธีทำนะ วิ่งล่างตัวเดียวสุดที่1ครับ นำหลักร้อยบน1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก103ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่ นะครับเอาบวกกันดู9บวก1ลงท้ายเลข0 0บวก1ก็ได้1 1บวก3ลงท้ายเลข4 4บวก4ลงท้ายเลข8นะครับ8บวก5คงที่ ลงท้ายเลข3ฮะสูตรที่1ได้เลข3ฮะ ครับ ล่างตัวเดียวครับ เอามาต่อกันกับ สูตรที่2ฮะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ นำหลักหน่วยบน1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวหน้า ครั้งที่1 1ครั้งบวกหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้งแล้วก็บวก หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่บวกกันดูฮะ1บวก3นะครับ1บวก3ลงท้ายเลข4 4บวก3ลงท้ายเลข7 7บวก3ลงท้ายเลข0 0บวก3ก็ได้3ฮะ3บวก5คงที่ ลงท้ายเลข8อ่ะสมาชิกสูตร2งวดนี้ไม่ชนฮะ3883จับไปกับชุดเดียวเลยฮะ แต่ถ้าสมมุติ นะครับสองสูตรนี้ผมคิดว่า นะครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ต้องมาฮะนะครับ เป็นเพราะมันชนที่3กับ8เยอะเหลือเกินนะ งวดนี้นะครับล่างนะครับ ถ้าหลุดก็น่าจะหลุดแค่สูตรเดียวนะครับถ้าไม่มานะฮะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็คือ3กับ8นั่นเองสูตรที่1ได้เลข3ฮะ สูตรที่2ได้เลข8นะถ้าชอบก็จัดไปเด้อสมาชิกเด้อถ้าไม่ชอบเหมือนผมก็มองผ่านได้เลยนะครับ งวดประจำวันที่ 16นะครับทับ11ทับ66รอลุ้นก็แล้วกันนะฮะระหว่าง ชุดเดียวฮะ3883จะมาไหม ฝากพิจารณาด้วยก็แล้วกันถ้าชอบก็จัดไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตาม นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ